สวัสดีค่ะ พามาชมงาน นิทรรศการนะคะ สวัสดีค่ะ ก็พาทุกท่านมารับชมนิทรรศการ ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของงานศิลปะ และการ ออกแบบ ดูภาพบรรยากาศ และภาพวาดสวยๆไปพร้อมๆกันนะคะ ก็มีทั้งการ วาดภาพเหมือน ก็มีรูปภาพสวยงาม มาจัดแสดงซึ่งเป็นฝีมือของเยาวชน ที่ สนใจเรียนรู้ เกี่ยวกับ งานวาด งานศิลปะ งานออกแบบ ว้าว ก็ คงได้เห็นความสวยงามเหล่านี้ มีพัฒนาการ ในการจัดทำเพิ่มมากขึ้น จากเยาวชนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น และเพิ่มมากขึ้นไปตามประสบการณ์ค่ะ ว้าว นี่ปิ่นโตอาหารนะคะ ปิ่นโตอาหาร นี่เป็นห้องแถว ภาพวาดนะคะ นี่ภาพ ศิลปิน แล้วก็อื่นๆนะคะ เป็นศิลปะ ร่วมสมัยก็มีค่ะ และที่ชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นภาพนี้ ในตัวอาคารเขาเหมือน มีชีวิตจริงๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ